นางจันเพ็ญแสนพาชาวบ้านนาอีสานตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังนำผู้สื่อข่าวซีซีนิวขีดไลท์เดินเยี่ยมชมต้นมะฮอกกานีที่ปลูกไว้หลายร้อยต้นที่กำลังเจริญเติบโตแข็งแรงในสวนเกษตรที่ทำเป็นสวนไม้ป่าประมาณสิบกว่าไร่ โดยนางจันเพ็ญแสนพาได้กล่าวว่าต้นมะฮอกกานีเป็นต้นไม้สายพันธุ์จากต่างประเทศถือเป็นไม้ล้อมที่หลายคนนิยมซื้อไปปลูกและก็ขายได้ราคาที่ดีและถือเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตไวและให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าโดยสาเหตุที่ตนทำการเพาะต้นพันธุ์และก็นำมะฮอกกานีไปปลูกแซมไว้ในสวนร่วมกับไม้ป่าชนิดอื่นๆเนื่องจากได้รับคำแนะนำจากปราชญ์ชาวบ้านที่ตนเคารพนับถือตนจึงปลูกไว้ในสวนและก็หัวไร่ปลายนาจำนวนประมาณห้าร้อยต้นโดยปลูกทิ้งไว้ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษมากมายเพียง สี่ถึงห้า ปีหลังจากที่มะฮอกกานีเติบโตแข็งแรงปรากฏว่ามีคนมาถามซื้อเป็นไม้ล้อมจำนวนมากทำให้ตนนั้นมีรายได้อย่างงามตนจึงได้ทำการเพาะขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนำไปปลูกทดแทนต้นเดิมที่ขุดล้อมขายออกไปพร้อมทั้งเพาะต้นพันธุ์จำหน่ายควบคู่กันไปด้วยโดยการเพาะต้นพันธุ์นั้นใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนต้นพันธุ์มะฮอกกานีก็เติบโตแข็งแรงสามารถนำไปปลูกได้แล้วโดยในส่วนของต้นพันธุ์มะฮอกกานีนี้ตนจะขายในราคาต้นละสามบาทซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนที่สนใจซื้อต้นพันธุ์มะฮอกกานีไปปลูกเป็นจำนวนมากครับ
สัมภาษณ์นะครับแม่เห็นว่ามีไม้น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งอันนี้อันนี้ซื้อยังครับเนี่ยฮะ
อันนี้มะฮอกกานีค่ะ
มะฮอกกานี
ค่ะมะฮอกกานี
นะครับเป็นเป็นไม้ป่าป่ะครับ
เป็นไม้นอกค่ะ
อ๋อไม้นอก
ไม้นอก
อืมไม้มะฮอกกานีไม้
บ่แม่นไม้ป่าบ้านเฮาค่ะเป็นไม้นอกแต่ว่ามา
อ๋อไม้ไม้ป่าคือกันเว้ย
ค่ะไม้มาปลูกในบ้านเฮาค่ะเลยเป็นไม้ป่าค่ะ
อ๋อ เอ้าเขาสิบ่ปลูกยากดีว่าเขาเขาพันพันบนพันบ้านเขาไหม
บ่ บ่บ่ยากค่ะ
ครับครับ
เป็นไม้ที่ทำเฟอร์นิเจอร์ที่สวยที่สุดคือกันค่ะแล้วก็เป็นไม้ล้อมที่ราคาดีคือกัน
อืม ครับครับรูปร่างเขาเป็นไงฮะไม่เขา
ก็ตรงค่ะแต่ว่าขั้นขั้นเขาอยากเป็นไม้ล้อมเขาจะ ปลูกนิดนึงเขาจะแต่งยอดมันให้มันแตกพุ่มค่ะ
อ๋อแต่งยอดให้มันแตกพุ่ม
ค่ะถ้าเป็นไม้ส้มพุ่มมันจะเป็นไม้ล้อมค่ะ
แล้วเขาเขา มันก็สิงามเขาเขาสามารถแต่ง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 ให้สวยได้
ค่ะ ค่ะแมนแมน
อ๋อเอาไปแต่ง
ค่ะมันเป็นไม้โตเร็วคู่กันกับกฐินเทพาค่ะไม้ตัวนี้
อ๋อเป็นไม้ตัวเร็ว
เนื้อไม้แข็งคือกันค่ะ
ครับครับครับเขาขยายพันธุ์ยังไงครับเขาขยายพันธุ์
ก็ จากเมล็ดคือกันค่ะ
อ๋อเอาเป็นเขา
เอาเมล็ดมาเพาะลงแปลงแล้วก็มาจิ้มใส่ถุงคือกันค่ะ
ครับครับเขาเขาสิมีดอกแบบใดยังไงบ่ฮะหรือยังไง
ดอกเขาเป็นดอกน้อยๆค่ะ
หรือว่า หรือเขาเน้นทรงความเขาเน้นทรงความงามที่ทรง
เขาเล่นความงามค่ะ
อยู่ที่ทรงพุ่มเขา
ค่ะแมนพวกกัน สังเกตร้านบ้านจัดสรรบ้านใหญ่ๆราคาเขาสิเอาไม้ล้อมพวกนี้ไปปลูกค่ะเพราะว่ามันสิ คือคนมีเขาตังเขาต้องเรียนไม้ที่เป็นพุ่มแล้วค่ะ
อ๋อมันจะ
ค่ะ เฮาก็เฮาก็สำหรับปลูกไว้เพื่อจะให้เขาเจ้ามาซื้อไปล้อมค่ะ
อ๋อครับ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 กับเบิ่งเบิ่งคือยังคนมีฐานะจังซี่เด้อ๋อ
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
ไม่รอบ
แล้วไม้ตัวนี้ก็
ครับ
ทำกระดานพื้นที่สวยที่สุดค่ะสีมะฮอกกานีอะค่ะ
ครับครับนอกจากให้ประโยชน์เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ยังเป็นไม้ประดับได้นำประดับในรูปแบบของไม้ล้อมเป็นไม้ทรงพุ่ม
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะแม่น
อ๋อครับครับเอามาเพาะนี่เพาะเอาเม็ดมาเพาะแบบไหนใส่แปลงติ
ซึ่ง ก็ใช้แปลงคือกันก็ไม้ทั่วไปค่ะเอาเมล็ดแก่ๆมาก็มาเพาะลงแปลงก็จิ้มใส่ถุงคือกันค่ะ
ครับครับ อ๋อพอพอต้นเขาใหญ่แล้วจังหน่อยหนึงก็จังเอามาใส่ถุง
ค่ะที่สาเหตุที่ได้มาเพาะต้นไม้ปลูกก็ย้อนไม้ต้นนี้แหละค่ะ
อืม
เพราะว่าจังพ่อเลี้ยมเพิ่นเป็นปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
พ่อเลี้ยมบุตรจันทานะคะพี่น้องก็เคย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 ได้ยินชื่อแล้วนะคะ
เคยเคยได้ยินครับเคยได้ยินครับครับ
ค่ะ ซึ่งเราแนะนำครั้งแรก เราให้ปลูกไม้มะฮอกกานีนี่แหละค่ะไว้
อ๋อครับ
ปลูกไว้แล้วสิมีคนมาล้อมที่แรกก็บ่เชื่อเพิ่นปานใดเนาะค่ะบ่คิดว่าสิขายได้
อืม ครับ
ก็ปลูกไว้ประมาณห้าร้อยกว่าต้น
ขนาดบ่เชื่อได้นี่ห้าร้อยต้น
ค่ะสี่ห้าปีมาก็มีคนมาถามล้อมอีหลีค่ะ
อ่า
ซึ่งอยู่สวนว่าหัวไร่ปลายนามันรกมันร้างก็ปลูกติดไว้นะคะ
ครับ ครับ
น้ำป่ายางที่ต้นยางตายเนาะค่ะก็เอานี่ไปปลูกแซมไว้มันก็ใหญ่ทันต้นยางค่ะ
ครับ อืม
สี่ห้าปีทันต้นยางสิบกว่าปีแล้วเด้ค่ะ
อืมครับครับครับ
แล้วบัดนี้ก็มีพ่อค้ามาถามล้อมคือจังพ่อเลี้ยงเพิ่นว่าอีหลีค่ะ
อืมครับครับบ่แม่นบ่แม่นขายได้หลายกว่าพันหมื่นติ
ก็ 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 ก็บ่ถึงนั่นนะคะเพราะว่ามันต้นบ่ใหญ่เขาเขาซื้อตามนาค่ะ นานานาห้านิ้วหกนิ้วก็หกร้อยเจ็ดร้อยค่ะ
อืม ครับครับ
ซึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยเขาบ่ได้เฮ็ดหยังเขาปลูกถิ่มไว้นำหัวไร่ปลายนาก็เขามาล้อมไปสองร้อยกว่าต้น
โอ้เขามายกออกไปเลย
ค่ะค่ะต้นละเจ็ดร้อยร้อยต้นก็คิดเบิ่งเอาเนาะค่ะโดยที่บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยเด้อค่ะ
อืม เออเขาก็ปลูกทิ้งใบไม้ออกไปแล้วก็ได้อ๋อครับครับ
แม่นค่ะ ซึ่ง พ่อเลี้ยงเพิ่นแนะนำบอกเพิ่นเป็นปราชญ์ชาวบ้านเนาะค่ะ
ครับ อืมครับครับ
ก็เชื่อเพิ่นก็เลยลองปลูกไว้อีหลีแต่ก็ที่แรกก็เชื่อเครื่องบ่เชื่อเครื่องคิดว่าบ่มีคนมาซื้อดอกต้นไม้ก็บ่เชื่อเพิ่น
เออ ครับ
บัดฮอดสี่ห้าปีมีคนมาซื้ออีหลีก็แม่นความเพิ่นเว้าอีหลีค่ะ
เพิ่นล้อมเอาไปหลายไปไหนแล้วห้าร้อยต้นเขาเหลือจักต้นครับ
ก็เหลืออยู่ประมาณ สองสามร้อย ค่ะ
โอ้เอาไปไกลครึ่งเลยต้นนี่
ค่ะเพราะว่า
แล้วนอกจากนั้นก็ได้ในมาเอาได้เม็ดมันมาอีกขยายพันธุ์อีก
แม่นค่ะเฮาก็เพราะว่าเฮาก็เพาะไว้อีกเฮาก็ปลูกไว้อีกค่ะ
ครับ
อันหลุมที่เขาล้อมไปแล้วก็เอาเอาต้นไม้ไปลงไว้อีกค่ะ
ครับ ครับครับครับ
ก็ซ้ำว่าเฮาปลูกไว้อีกทดแทนไว้อีกค่ะ
ครับถืออยู่นี่ใช้เวลาโดนมาไหนในการเพาะ
อันนี้ก็ประมาณห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนโอ้ยจะน้อยใหญ่แล้วตัวนี้
ค่ะ ใหญ่ไว้ค่ะ
ครับเพราะมันไก่ห้าสิบเซนเลยได้นี่
ค่ะใหญ่ไว้ค่ะ
ครับครับเอาต้นนี้ต้นนี้จักบาทเหนียว
ต้นนี้ก็ราคาอยู่ที่สามบาทค่ะ
มันใหญ่เลยนี่เกือบเม็ดเลยได้นี่
ค่ะแมนก็ขายสามบาทที่เก่าค่ะ
อ๋อเกือบเม็ดกับสามบาท
ค่ะ
อืมสังเกตว่าแข็งแรงแล้วมองไหนมองหัก
โคนค่ะหากกับโคนค่ะโคนใหญ่ต้นใหญ่เขาก็หลากทะลุค่ะค่ะ
คน อ๋อคนใหญ่ แล้วก็หักปงหักหักสอด
แมนค่ะ
บ่สอดบ่สอดบ่
สอดอยู่ค่ะ
อ๋อหักสอดอ๋อครับครับ
จัง กับพ่อเลี้ยงเพิ่นเว้าไว้กับแม่นความเพิ่นนี่แหละค่ะเพิ่นเป็นปราชญ์เพิ่นมีความรู้เพิ่นแนะนำให้ปลูกต้นไม้ไว้
อืม ครับ
สิเบิดหนี้เบิดสินก็แม่นความเพิ่นอยู่ค่ะ
อืมครับครับอ๋อ
เจ็ดปีแปดปีเฮาบ่ต้องได้เฮ็ดหยังค่ะถึงถึงเวลาพ่อค้าก็มาถามล้อมซื้อค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ
ส่วนมากบ่อยากขายมันเสียดายค่ะเห็นความงามมันแล้ว
โอ้เห็นความงามเลยเสียดาย
ค่ะเสียดาย
โอ้แต่กับแต่
<laughs> ก็ แต่ก็แบ่งไปปลูกไปขายขายไปอยู่ค่ะเพราะได้เงินใส่เนาะ
อ๋อครับครับ
ค่ะแต่ก็ปลูกทดแทนไว้อีกอะค่ะ
แต่ก็อยากได้เงินอยู่ก็เอาไปซะแต่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามีหลายอยู่ดอกว่าติ
<laughs> แม่นอยู่ค่ะก็ปลูกไว้อีกค่ะที่เฮาเพาะไว้เฮาก็ปลูกลงไปอีกเพราะว่าสี่ห้าปีมันก็ใหญ่คือเก่าค่ะ
อ๋อ ครับ ครับครับ เอาเขาเป็นไม้ต่างประเทศผมเชื่อที่ที่เกิดอยู่น้ำมันเขาต้องใส่ดินพิเศษบ่ต้องใส่จังได
บ่ค่ะบ่ค่ะ
ครับ อืม
ก็บ่รู้เขาเขาเอิ้นว่าไม้นอกก็บ่รู้คือกันค่ะแต่ว่ามันอยู่ในเมืองไทยเฮาเห็นแต่เขาว่าเป็นบ่บ่อยู่ในจำพวกไม้ป่า
เออ
เห็นว่าอยู่ในจัดเป็นพวกไม้นอกก็บ่เข้าใจกันคือบ่ว่าไม้ป่า
แต่ฮู้แต่ว่าปลูกกับปลูกง่าย
ค่ะก็ปลูกง่ายปลูกง่ายกว่าว่ามันทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อครับบ่มีโรคบ่มีภัยบ่มีแมงบ่มีหยัง
อืม บ่บ่ค่ะบ่มีค่ะ
ครับครับหญ้ามีผลบ่ปลูกไว้ไหม
ก็ก็เหมือนไม้ทั่วไปแหละค่ะแต่มันแต่ว่ามันโตไวคือว่ามันชิงหญ้าได้ไวเพราะมันโตเร็วค่ะ
ครับ อ๋อหญ้าบ่ทันเพิ่น
ค่ะแม่น
อืมบ่ต้องไปเสียยากติ
แม่นค่ะ
คือต้องไปเสียหญ้าอยู่
มะฮอกนี่ปลูกง่ายเพราะว่ามันใหญ่ไวท่วมหญ้าไวค่ะ
ได้สมหญ้าไว้
ใหญ่ไวก็พวกยางนาตะเคียนอีกค่ะ
ครับมีแมงมีหยังมาก่อเพิ่นบ่ครับ
ก็มันก็สิมีเดียช่วงน้อยๆก็แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะมันก็เหมือนทั่วไม้ทั่วไปแหละค่ะ
ครับครับอ่าเจ้ากับบิดไอ้ปิดใบทิ่มเดี๋ยวมันก็ปงคือเก่า
ค่ะเพราะว่ามันมันปลงของมันเองค่ะ
อ๋อครับครับครับเอาถ้าพี่น้องสนใจครับไม้มะฮอกกานีราคาก็บ่ได้แพงอีหยังต้นละสามบาทนะครับต้นบักใหญ่หนึ่งเกือบเมตรนะฮะอ่าไอ้ไอ้จังไดฮะที่สามารถติดต่อแบบใดจังไดครับ
อืม ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องสนใจไม้ฮอกกะฮอกมะฮอกกานีไปปลูกไว้น้ำหัวไร่ปลายนาค่ะบ่จำเป็นต้องปลูกเป็นสิบๆไร่ก็ได้ค่ะ
ครับ
ริมนาริมคูคะนาใหญ่ๆสิก็ปลูกได้ค่ะ
ครับ
ก็ติดต่อได้ก็ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สาม สอง เก้า หก แปด สี่ค่ะสวนจันเพ็ญพันธุ์ใหม่อยู่บ้านนาอีสานตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับ
หรือหากพี่น้องบ่มีเวลาที่สิปลูก มัวทำงานมีเงินเดือนหลายๆบ่มีเวลาว่างมากอะ ปล่อยที่รกร้างไว้เสียเปล่าค่ะปลูกไว้สี่ปีห้าปีถึงเวลาพี่น้องก็มาขายเอาโลดค่ะ
ครับ
จ้างไปปลูกให้ก็ได้ค่ะ
อืม
รับปลูกก็อยู่ที่ต้นละสามสิบบาท
อืมครับ
คือกันค่ะถ้าดูแลสี่ห้าเดือนก็สี่สิบบาทค่ะ
ครับครับ
ปลูกทั่วประเทศค่ะ
ปลูกทั่วประเทศ
ค่ะ
ออกตกเหนือใต้
ค่ะ
อีสานได้หมด
ค่ะ
อ๋อครับครับขอบคุณหลายๆ
ค่ะ